กำลังไดผมครับ อืม เครื่องเป่าฮ้อนครับ ได้ขนไก่งวงมาสำหรับลูกธนูประมาณห้าร้อยลูกครับ อืม บินไปไกลถึงนครพนมครับ พอดีซักน้ำยาไว้ครับ ซักน้ำยา แห้งบ่ทันครับ ก็เลยใช้วิธีเครื่องเป่าลมร้อนครับ อันนี้งานด่วนที่ใช้มื้อนี้ครับ แต่ว่าอันนั้น อันนั้นตากแดดครับ ซักน้ำยาแล้วตากแดดให้แห้ง อันนั้นก็ประมาณจักสี่แดดครับ สักสี่วันหรือห้าวันนะครับ แต่ว่าอัน อันนี้งานด่วนๆก็เป่ามาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เริ่มแห้งแล้วครับ อืม อันนี้งานด่วนๆเสียดมื้อนี้ส่งในก่อนเที่ยงวันนี้ครับ ผมก็เลย ก็เลยต้องเป่า อันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดแห้งจั่งใดครับ ที่แรกว่าสิเอาเครื่องเป่าผมของอันคุณเมียน่ะมาใช้ อืม เป่าผมเป่าขนก็สิแห้งคือกันติซั้นดอก ก็เลยคิดได้ว่ามีอั่น มีเครื่องเป่าร้อนนี่ครับ เครื่องเป่าซีลเก่าแล้วล่ะจนฝุ่นจับก็เลยลองมาใช้เบิ่ง ปรากฏว่าใช้ได้ผลดีครับ แห้งไวอยู่ อีกจัก อีกจักสิบนาทีก็สิไปตัด ไปตัดไปแต่งแล้วก็น่าสิ น่าสิตัดสิแต่งสิเจียได้ครับ อันนี้เริ่มแห้งหลายแล้วครับ ใช้แดดไฟฟ้าครับ แต่ว่าส่วนหลายๆก็ใช้แดดธรรมชาติอยู่ เอ้า ลักถ่ายหน้ากันเด้อครับ เอาพอละ